ชีวิตแย่ๆที่คุณพบเจอ อยากบอกว่าคุณเคยเข้าไปในครัวสำรวจเตาไฟในบ้านของคุณหรือเปล่า อาจไม่ได้มีแค่ไว้ทำกับข้าว แต่มันกำลังเป็นเผาทรัพย์ของคุณทิ้งทุกวันทุกวัน ถ้าวางผิดที่ต่อให้หาเงินเก่งแค่ไหนก็เหลือศูนย์ค่ะ เช็คด่วนนะคะ ใครที่วางเตาไฟตรงข้ามซิงค์น้ำหรือตรงข้ามตู้เย็น นี่คือศาสตร์น้ำไฟประจันหน้าค่ะ มันคือคำสาปที่ทำให้คนในบ้านทะเลาะกันชนิดบ้านแตก และเงินที่หามาได้ก็จะไหลออกไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องจนหมดตัว และที่ร้ายที่สุดก็คือการปล่อยให้เตาไฟสกปรกมีคราบไหม้ดำเกาะพลังงานเน่าเสียตรงนี้แหละค่ะ ที่จะเปลี่ยนจากเตาเรียกเงินให้กลายเป็นเตาเรียกหนี้ ยิ่งคุณเปิดใช้ไฟ ความจนก็จะยิ่งวิ่งเข้าหาค่ะ มุมที่มองไม่เห็น ที่อยากจะให้แก้ทันทีก็คือกำแพงหลังเตาค่ะ ห้ามมีหน้าต่างหรือปล่อยให้โล่งๆนะคะ เพราะโชคลาภจะปลิวไปกับลม ให้หาแผ่นหินหรือกระเบื้องมาปิดทับให้มั่นคง เหมือนมีภูเขาหนุนหลัง ส่วนเคล็ดลับเศรษฐีที่สถาปนิกมักซ่อนไว้ ให้เอาเหรียญจีนสามเหรียญใส่ถุงแดง เอาไว้ใต้เตาไฟค่ะ เป็นการเติมเชื้อเพลิงให้โชคลาภทำงาน แม้ในวันเวลาที่คุณไม่ได้เข้าครัว ครัวที่มืดก็คือครัวที่แพ้ ครัวสว่างคือครัวที่รวย คืนนี้ลองสำรวจเตาไฟดูนะคะ ว่ามันกำลังเรียกเงิน หรือกำลังเผาเงินของคุณทิ้งกันแน่ เรื่องศาสตร์ลี้ลับในบ้าน พรุ่งนี้จะเป็นเรื่องอะไร ติดตามตอนต่อไปนะคะ
จัดวางหัวใจ แสงแรกปีใหม่ เริ่มต้นที่ใจเราเอง